ปัจจุบันเนี่ยในผู้สูงอายุเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงที่สุดก็คือน่าจะเป็นโรคเกี่ยวกับอัลไซเมอร์หรือความจำเสื่อมนะคะ ซึ่ง ตรงนี้เราสามารถป้องกันได้หรือว่าแม้แต่เป็นแล้วเนี่ยก็ยังสามารถจะฟื้นฟูได้นะคะก็มีอันแรกเลยก็คือการที่เรา เพิ่มออกซิเจนให้กับเซลล์สมองนะคะซึ่งตรงนี้สามารถป้องกันได้ตั้งแต่เริ่มเป็นหรือว่า แค่มีอายุขึ้นเนี่ยเราก็ควรจะใช้วิธีนี้ช่วยได้นะคะเขาพบว่า Hyperbaric Oxygen Chamber คือ เครื่องเป็นห้องเนี่ยค่ะ Chamber เนี่ยก็คือห้องซึ่งเป็นห้องที่เขาทำบรรยากาศสูงเกี่ยวกับอากาศสูงของออกซิเจนในห้องนั้นซึ่งสามารถการที่เข้าไปอยู่ในห้องนั้นมันก็จะเราหายใจเข้าไปเนี่ยออกซิเจนที่ความดันสูงก็จะถูกอัดออกซิเจนเข้าไป ในเส้นเลือดของเราตามเส้นเลือดฝอยที่ปอดนะคะแล้วก็ ไปกับน้ำค่ะเพราะฉะนั้นในกรณีที่คนไข้ซีดเองก็ยังได้ผลดีเพราะมัน ไปกับน้ำมันก็เราทำน้ำอัดลมอะค่ะแต่อัดด้วยออกซิเจนซึมไปกับน้ำทั่วร่างกายซึ่งเซลล์เรามีน้ำ 70% เซลล์สมองมีถึง 80% เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะไปฟื้นฟูสมองที่เสื่อมแล้วให้กลับมาดีได้ซึ่งคอร์สหนึ่งก็ต้องประมาณ 30 ครั้งนะคะทำทุกวันซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็คือกลับมาจากที่ช่วยตัวเองไม่ได้กลับมาช่วยตัวเองได้หรือว่าคนที่เริ่มความจำรู้สึกตัวเองขี้ลืมช่วงนี้ก็ฟื้นขึ้นมาได้เพราะฟื้นฟูความจำได้อันนี้เป็นอันดับแรก2ก็คือทางการแพทย์พบว่า เซลล์สมองที่ตายแล้วเนี่ยเดิมเนี่ยสมัยก่อนเราบอกตายแล้วตายเลยถ้าเซลล์สมองปัจจุบันเนี่ยพบแล้วว่า ไม่จริงค่ะพบว่าเซลล์สมองเนี่ยมีการสร้างแขนงใหม่มาเชื่อมต่อกันได้เซลล์ประสาททั้งหมดเนี่ยเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยก็สามารถช่วยได้โดยตั้งแต่การให้ออกซิเจนหรือว่าการให้โปรตีนเรียกว่าสารไบโอเพปไทด์ซึ่งต้องเป็นสมองก็ต้องใช้เซลล์สมองเรื่องไบโอเพปไทด์เนี่ยเป็นศาสตร์ซึ่งมาตรงกับศาสตร์การแพทย์แผนจีนซึ่งมีมา 5,000 ปีแล้ว ทางแผนจีนก็จะมีการแนะนำให้ตุ๋นออร์แกนต่างๆซึ่งมีปัญหาเช่นว่าเราเป็นโรคเกี่ยวกับเข่าก็ตุ๋นขากีขาตั้งเกี่ยวกับข้อเนี่ยของหมู มาดื่มน้ำเพราะมันจะมีโปรตีนตรงนั้นหรือว่าเราเป็นโรค เกี่ยวกับ อะไรก็ให้ตุ๋นออร์แกนนั้นเช่นสมองก็จะเอาสมองหมูสมองลิงอะไรอย่างเงี้ยนะคะมาตุ๋นให้ดื่มน้ำอันนั้นทางการแพทย์แผนปัจจุบันก็เรียก เดิมเขาใช้เรียกว่าเซลล์บำบัดเซลล์บำบัดก็คือเอาเซลล์ของสัตว์เนี่ยนะคะที่ เกี่ยวกับออร์แกนนั้นๆเช่นเราเป็นตับก็เอา เซลล์จากตับนะคะเป็นเซลล์สมองก็เอาเซลล์สมองเนี่ยมาบด sterile technique แล้วก็ฉีดให้คนไข้ซึ่งทำในยุโรปเท่านั้นที่เมืองไทยแพทยสภาไม่อนุญาตแล้วก็อันตรายด้วยเพราะมันเซลล์คนละสปีชีส์ ต่อมานักวิทยาศาสตร์ก็พบแล้วว่าไม่จำเป็นต้องไปฉีดเซลล์ขนาดนั้นเราแค่สกัดสารโปรตีนของเซลล์อวัยวะนั้นๆเนี่ย มาได้ซึ่งสารโปรตีนเนี่ยมัน sterile แล้วก็ไม่มีไวรัสไม่มีการติดเชื้อที่การใช้เซลล์ของสัตว์มาฉีดมีช่วงหนึ่งเชื้อโวบ้าระบาดก็ทำให้ถูกแบนไปที่ยุโรปเช่นกัน เพราะว่าเชื้อโวบ้าก็ติดมาจากเซลล์สัตว์นี่แหละค่ะเข้ามาสู่เซลล์สมองของคนได้ฉะนั้นตรงนี้เขาพบว่าไม่จำเป็นต้องใช้เซลล์ของออร์แกนนั้นแล้วเราใช้โปรตีนของออร์แกนนั้นซึ่งอยู่ในไซโตพลาซึมของเซลล์ต้องเป็นเซลล์ชนิดเดียวกันนะคะก็จะมาฟื้นฟูซ่อมแซมเซลล์ของเราได้ก็เลยเป็นที่มาว่ามีการตอนนี้ เรื่องนี้มีมานานแล้วแล้วก็ มีการทำสารสกัดจากเซลล์ต่างๆเนี่ยมากินเพื่อซ่อมออร์แกนนั้นๆแต่มีอันนึงที่เป็นฉีดนะคะซึ่งเราพูดเรื่องสมองอยู่เนาะก็จะเป็นอันที่เป็นเซลล์จากสมองหมูซึ่งอันนี้มีอย.รับรองแล้วการแพทย์ก็ใช้ฉีดมาพอสมควรนานพอสมควรแล้วค่ะก็จะสามารถฉีดกระตุ้นให้เซลล์สมองกลับมาฟื้นฟูได้ซึ่งเดิมเนี่ยว่าเซลล์สมองตายแล้วตายเลยเขาพบใหม่แล้วว่า ฉีดเซลล์สมองหมูเนี่ยค่ะ ปรากฏว่ามันฟื้นได้แล้วก็โดสอาจจะเพิ่มจากเดิมแค่ให้แค่10มิลลิกรัมเนี่ยปัจจุบันพบว่าสามารถค่อยๆเพิ่มจนถึง60มิลลิกรัมแล้วก็คนไข้กลับมาดีขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้นความจำกลับมาก็นี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่ป้องกันย่อมดีกว่าแก้นะคะการป้องกันง่ายๆก็คือนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะเพราะทุกครั้งที่เราอดนอนเนี่ยเซลล์สมองตายลงเยอะค่ะเขาพบแล้วนะเราก็คือป้องกันด้วยหลับพักผ่อนให้เพียงพอทานอาหารที่ดีมีประโยชน์แล้วก็อย่าเครียดทุกครั้งที่เราเครียดเราซึมเศร้าหนักๆเนี่ย ก็ทำให้เซลล์สมองส่วนหนึ่งเสื่อมไปอย่างรวดเร็วด้วยเช่นกันค่ะ แล้วก็ฟื้นฟูแบบนี้แล้วก็ฝึกสมองคือ คิดเรื่องดีๆนะคะให้ positive thinking เนี่ยเราใช้สมองอยู่ตลอดเวลาอย่าง การคิดลบติดลบเนี่ยมันทำให้เกิดอนุมูลอิสระเยอะและทำให้เซลล์สมองเสื่อมเร็วค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีสมองที่แจ่มใสที่จะคิดงานต่างๆและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้ดีมากขึ้นค่ะ